บริษัท The Compete สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาการเกิด Error ที่ปรากฏบนหน้าจอของเครื่องพิมพ์ HiTi CS200e ว่ามีอะไรบ้าง และแก้ไขอย่างไร มาดูกัน เรามาเริ่มที่อาการ Error ของการ์ดหรือบัตรกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อาการแรกที่มักเจอกันบ่อยคือ Card Out Card Out ก็คือบัตรที่เราใช้พิมพ์ในช่องใส่บัตรได้หมดลง การแก้ไขเราก็แค่นำบัตรมาวางใส่ในช่องใส่บัตรให้เหมือนเดิม อาการต่อมาที่มักพบเจอกันบ่อยคือ Card Jam Card Jam ก็คือบัตรที่เราใช้ในการพิมพ์ติดค้างอยู่ในเครื่องพิมพ์ แต่อย่าดึงบัตรออกมาด้วยตัวเองนะครับ เพราะนอกจากบัตรจะเสียแล้วอาจทำให้เครื่องพิมพ์มีปัญหาได้ แล้วจะเอาบัตรออกมายังไงล่ะ มีวิธีนำบัตรออกมาง่ายๆแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้ปิดสวิตช์ power เปิดฝาเครื่องพิมพ์บัตร จากนั้นให้ทำการเอา ribbon ออก ขั้นตอนที่ 2 ปิดฝาเครื่องพิมพ์ เปิดสวิตช์ power รอดูสถานะหน้าจอขึ้นคำว่า Card Jam ให้กดปุ่มโอเค1ครั้ง จะปรากฏคำสั่งบนหน้าจอว่า Open the cover ขั้นตอนที่ 3 ให้เปิดฝาเครื่องพิมพ์บัตรออก ให้กดปุ่มโอเคอีก 3 ครั้ง เท่านี้บัตรที่ติดอยู่ก็จะออกมาแล้วทีนี้เราจะมาดูอาการ Error เกี่ยวกับตัว ribbon ว่ามีอะไรบ้าง อาการแรกที่เราพบบ่อยๆของ ribbon ก็คือ Ribbon Out Ribbon Out ก็คือ ribbon ที่เราใช้พิมพ์บัตรนั้นได้หมดลงนั่นเอง แก้ไขง่ายๆด้วยการเปลี่ยน ribbon พร้อมกับตัวชิปที่มาพร้อมกับตัว ribbon ในกล่องอาการที่ 2 ที่เราพบบ่อยคือ Ribbon mismatch Ribbon mismatch สามารถแบ่งเป็น 2 อาการคือ 1. เราใส่ชิปของ Ribbon สลับกัน เช่นใช้ Ribbon สี YMCKO แต่ใส่ชิป Resin K เราทำการเปลี่ยนชิป 2. ตอนที่เราสั่งพิมพ์บัตรบนหน้าจอโปรแกรม Card D Series แบบงานเราอาจเป็นสีแต่ไปตั้งโหมดเป็นพิมพ์สีดำ นอกจากอาการ Error ที่เกี่ยวข้องกับตัวบัตรหรือกับ ribbon ก็ยังมี Error เกี่ยวกับตัวเครื่องพิมพ์บัตรอีกนะครับ เรามาดูกันว่า Error ของเครื่องพิมพ์บัตรมีอะไรบ้าง อาการแรกเลยที่เจอกันบ่อยๆ Ribbon Missing อาการนี้อาจเกิดได้หลายสาเหตุ เช่นใส่ ribbon กลับด้าน หรือค่าเซ็นเซอร์มีปัญหา หรือ ribbon ขาด และอาการ Error ที่พบเจอบ่อยๆ อีกหนึ่งอย่างคือ RBN Search Fail ซึ่งอาการนี้อาจจะต้องส่งเครื่องมาให้ทางบริษัทแก้ไข หรือทำการซ่อมแซมต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานเครื่องพิมพ์ HiTi CS200e นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราอีกนะครับ สวัสดีครับ